เติมเงินกันจ้าผ่านระบบ เคธี่โรบอท นะจ๊ะ และใช้กระเป๋าเงินของ เคธี่ ในการหักยอดเงินกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆได้รับลิงก์แล้ว เพื่อนๆก็คลิกลิงก์เข้าไปเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อมาเจอหน้านี้ให้กดที่สามขีดด้านบนตรงนี้เลยนะจ๊ะ อ่า กดมาที่เลือกบริการก่อนนะคะ หลังจากนั้นเลือกที่เติมเงินนะจ๊ะ ซึ่งนะคะ การเติมเงินตรงนี้มีเริ่มตั้งแต่ สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะคะ และนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ที่เติมเงิน หนึ่งร้อย บาท แถม หนึ่งร้อย บาท แถมเน็ตฟรีให้อีก หนึ่งกิกนะคะ หลังจากตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้าเราเลือกตรงไหน ตรงนั้นจะขึ้นสีแดง พี่มายุเลือก หนึ่งร้อย เพราะได้แถมฟรีอินเทอร์เน็ต หนึ่งจิกด้วยนะคะ ใส่เบอร์โทรเลยค่ะ อ่า นะคะ ใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ หากเพื่อนๆไม่มีกระเป๋า เคธี่ ก็ชำระผ่านเป็น คิว อาร์ Code ได้ แต่นะคะสำหรับนะคะ ตัวแทน เคธี่โรบอท หรือตัวแทน k4 ตอนนี้นะคะ มีการมีกระเป๋า เคธี่ นะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกใช้คูปองตรงนี้มาเติมกันได้เลย คลิกเลยให้เป็นสีแดงนะจ๊ะ แบบนี้เลยนะ อ่า แล้วก็กดยืนยันการเติมเงิน ใส่ user เหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่ต้องแอบของพี่มายุไปใส่นะจ๊ะ เพราะว่ายังไงพี่มายุก็ไม่อนุมัติให้อยู่ดี อ่า นะคะ อ่ะ หลังจากแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราสร้างรายการผ่านแล้ว ทีนี้เราก็กรุณาใช้ wallet เพื่อการอนุมัติอีกรอบหนึ่ง ก็เข้าไปที่นะคะ เคธี่โรบอท นะคะ เพื่อที่จะอนุมัตินะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็หลังจากนะคะ ล็อกอินเรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้ามาเสร็จปุ๊บมาติ๊กที่ k4 Service เหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้เมื่อกี้ที่เราสร้างลิงก์ไว้นะคะ กด Approve เช่นเดียวกันนะคะ กด Approve นะคะ ถ้าไปกดสีแดงนะคะ ถือว่ายกเลิก ถ้าจุดกดสีเขียวแสดงว่ารายการ ทำไปตามนั้นเลยนะจ๊ะ ตรงนี้รอระบบสักครู่เพื่อการอนุมัตินะคะ ถ้าระบบอนุมัติ จะมีแถบเขียวๆวิ่งแบบนี้เลยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า แต่ถ้านะคะไม่อนุมัติเพื่อนๆสามารถกดเลือกตรงนี้นะคะ ที่เป็น Approve ได้สองครั้งสามครั้งได้เลยนะคะ แบบนี้แสดงว่าเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นเสร็จสับเรียบร้อยนะจ๊ะ ใช้ซิม k4 ทำงานกับ k4 ใช้เน็ตฟรีกันไปเลยนะจ๊ะ สอบถามรายละเอียดก็ติดต่อมาได้เลย สวัสดีจ้า